สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Zoey Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันเลยกับ ไอ้ part ที่3ของ map Skyblock นะฮะ เนาะ ก็จะมีเรื่องข้องใจเรื่องหนึ่งอะตอนเนี้ย คือผมทำโปรเจกต์กิจกรรมอะ ไม่ได้แบบแลกซองแลก sub หาอะไรกันเลยนะฮะ คิดอะไรก็ไม่รู้ อะไรอะมันด่าเฉยเลยอะคือกูก็ไม่ได้หลอกนะฮะ คือกูทำจริงฮะ ขอให้เข้าใจด้วยนะฮะ ไม่ไหวเลยอะ ก็50 sub ที่แจก50 บาท50ทรูของกูอะ มันผิดปะวะ ไม่ไหวเลยอะ เราก็ไม่ผิดนะ นายมาว่าเราทำไมวะเนี่ย ไม่ไหวเลย ผมนี่เซ็งเป็ดเลยทีเดียวฮะ อยู่เฉยๆยังมีคนมากวนนะฮะ ไม่ไหวเลยอย่างนี้ เซ็งอะเซ็งอะ แล้วที่ อะไรอะ ผมไปหาว่าผมด่าอะไรนะ ไอ้ channel ของซันซับเกมเมอร์นะฮะ คือผมเป็นเพื่อนกันนะ เล่นกันนะ ขอให้เข้าใจกันด้วยนะทีนี้ แบบ ผมนี่ขึ้นเลยฮะ งงเลยฮะ ไม่รู้อะไรมาพูดกันหมดมั่วเลยฮะ ปวดหัวตึ๊บเลยตอนนี้ เนาะ แม่งเอ้ย ไปเรื่อยฮะ เอางี้ไปเรื่อยแหละ วงการนี้อยู่ยากอะแล้วอยู่ได้เนาะ sub น้อยกูก็จะทำอะเนาะ ไปเรื่อยๆแต่มัน sub ก็เยอะเองแหละ สักวันหนึ่งอะ เดี๋ยวมึงได้ ปากอ้า เดี๋ยวมึงได้ปากอ้า เฮ้ย กูลืมไปว่าตอนนี้มันมืดนี่หว่า เดี๋ยวพี่ๆโผล่มาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย พี่ๆโผล่มาเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ไปเธอนะ แต่เราต้องขยายเกาะไอ้แบบดูเทพๆหน่อย เทพไปในเทพแล้วเราจะไปเอาอะไรฮะ ไม่มีหาอะไรเราไปเอา แล้วเราจะไปเอา <laughs> แม่ เฮ้อหงุดหงิดนะวันนี้ คือกลับมาจากแบบกลับมาจากไปหาหมอนะ มาดูชนะตัวเอง เอ้า อะไรวะ เอ้ยไม่ได้มาดูเฟซตัวเอง เอ้า อะไรวะ กูทำโปรเจกต์ของกูแล้วก็บ่นกูได้ไง กูก็ไม่เข้าใจนะฮะ เอ้ย แม่ง ไม่ไหวเลย เซ็งอะ ก็ผมแจกจริงอะไม่ได้โกหกใครด้วยอะ ไม่ได้คนหลอกลวงอะไรนะ18มงกุฎไม่ใช่ ขอให้รู้ด้วยนะฮะ ผมมีเครดิตนะ ไม่เคยหลอกใครอยู่แล้ว แล้วหาว่าโอ้โห มาว่าคนอื่นเขาซับตัวเองยังไม่ถึง100กูเพิ่งทำมาได้สัปดาห์กว่าๆนี่เองฮะ คืออันนี้มันก็ดีสำหรับกูเลยฮะ แม่ ไม่ไหวเลยเนาะ ปวดหัวตึบเลย ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะก็ขอโทษอภัยด้วยนะฮะ คือห้องแม่ติดอยู่ข้างๆแล้วแม่เลี้ยงน้องนะฮะก็ขออภัยด้วย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย เลยฮะ ไม่เข้าใจ แบบ ถ้าคิดว่าผมโกงก็แอดเฟซมาคุยแล้ว คุยกันไปเลยให้มันเคลียร์ไปเลย มาพูดไม่ให้ผมรู้เนี่ย ผมไปเปิดดูมาเอ้ามันบ่นกูตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่รู้เรื่องเลยอะมาบ่นผมอะ ก็ไม่มาถามอะไรกันเลยว่ามันเป็นยังไง แล้วก็บ่นกันไปไม่ไหวนะฮะอย่างนั้น ไม่ข้องใจอะไรก็คุยกันเนี้ย คุณจะมาบ่นลับหลังนี่ก็คงไม่ไหวนะ แต่ขามืออ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนี้กูชักบ่อยแล้วนะแต่ขามือเนี่ย โอ้โหต้นไม้กูว่าเนาะ โตได้ไวมากออกว่าทำไมไม่โต แม่ง เราก็ได้มาแล้ว1ชิ้นนะ สำหรับไอรอนนะฮะ เราก็ไม่รู้จะทำหาอะไรฮะเฮ้ยทำเช็ดนี่หว่าเราก็จะทำอยู่ โอ้ยเสียงเด็ก น้องน่ารำคาญมาก สำหรับคนพี่คงเข้าใจนะสำหรับกำลังแคสเกมอยู่เนี่ย อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย เอ้ยไม่ไหวเลย นี่ผมก็ไปเรียนวิชามาแล้ว ไม่ได้เรียนหรอกไปแอบดูเขามานะ ทำยังไงฮะให้มันวางบล็อกข้างล่างได้แบบ สบายๆฮะ กูไปเรียนมาแล้วมึงเข้าเลยมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้เลย นี่กูทำมาแล้ว กูไปเรียนมาแล้ว อืด อืด เอ้ยจ้ะ สังคมไม่ค่อยเปิดหน้าเปิดอะไรอะเปิดให้ นักแคสเกมหน้าใหม่ดังเลยอะ จะแบบนักแคสเกมเก่าๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างผมก็ไม่รู้จะทำให้คุณยังไงนะ โอ้ย เกส นี่ไงฮะ โปรดมาที่มุมมอง3นะ เราก็จะวางบล็อกไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เราก็ อืด เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ใช่ นั่นแหละ ทีนี้เราก็วางบล็อกข้างล่างได้แล้วนะ เดินขึ้นมาหน่อยดิ เดินขึ้นมาหน่อยดิ เราจะไปอีกบล็อกหนึ่งอะ นี่ อืด อืด ท่านี้ละ เราก็ได้แล้วฮะ ปรับไปมุมมองเก้า เป็นไงฮะ อู้ชะอึด เฮ้ยสะอึด เรียบร้อยฮะ อารมณ์ปจอยฮะ ตอนนี้ ขึ้นอย่างเดียวฮะ คือผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะ มาว่าผมทำไมวะ ไม่ไหวนะ โอ้โห สังคม ไปชด ทำกันได้ลงคอนะ กับ ผมนี่ไม่เคยไปด่าคนเลย ยังไงกับเพื่อนแค่เนี้ย แหม พูดผมจะเสียหายเลย ขึ้นนะ ขึ้นนะ ขึ้นไปเอาเหล็กก่อนนะ เอ้ย หินก่อนนะ แดะ เอ้ย ชุบ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนเนาะ อยู่ดีก็หนาวหนาวร้อนร้อน แม่ แม่นเด้ แม่นเด้ ขุดแล้วหน่อยดิ ปิดคอนโทรลนะ อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก ฮึ อืม อืม อึด วันนี้ก็ยังมาทำตรงที่ไว้ปลูกต้นไม้นะฮะ อาจจะมีเสียงน้องไม่ มันเสียงดังไปแล้ว รบกวนนะฮะ ก็อภัยด้วยนะฮะ แมน fuck you ดังไม่ได้แล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาละกันละ ทุ่ม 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 แบบพอ50ซับปุ๊บ เลย50ซับปุ๊บ พอ100ซับผมก็จะจัดกิจกรรมใหม่ คราวนี้ให้มึงเลือกกันดีกว่า เดี๋ยวหากูแจกของอีก เลือกกันมานะ ถ้าผมแจกแลกทูกันอีก เอ้ย แลกซับกันอีก ไม่ไหวเลย ไม่ใช่คิดจะแลกนะ มันเป็นกิจกรรม ไม่เข้าใจกันเลยอะ โอ้โห อย่างนี้อยู่ยากอะนะ ใครเกมหน้าใหม่ โอ้โห อารมณ์เสียเลย บจอยอะบจอยเลย โอ้โห แม่พูดแล้วขึ้นนะ อย่าให้หาที่จูเจอเนาะเนาะ โตๆกันแล้วนะก็รู้ด้วย อย่าหาผมนักเลงอีก ไม่ใช่ คือจะบอกฮะ เนาะก็เข้าใจด้วยนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงเพราะพวกคุณถูกใจอะไรขนาดนั้นนะ เนาะ ผมก็เล่นไปเรื่อยความสุขตามความสุขนะฮะ อยากทำมีความสุขที่ทำก็ทำไปฮะ ถึงมันลำบากแต่ผมก็จะทำนะฮะ ไม่ต้องซับเยอะอะไรมากมายฮะแต่ก็อย่าให้ซับเยอะเลยนะมีพูดทำไมวะเนี่ย แม่ จะแตกขามืออีกแล้วเหรอ โอ้โหเด็กเต็มบ้านแล้วตอนนี้ เด็กเต็มบ้านเลยฮะ ไม่ไหวเลย โอ้โหเด็กเยอะจัง บ้านคุณโอ้โหแตกขโมยแก จึ๊บ เรียบร้อยฮะ มันก็ได้แตกไปเรียบร้อยแล้วฮะ แตกไปเรียบร้อยแล้วฮะ คำพูดมันดูทำแม่งนะแม่งนะ นี่เนี่ย เอาไว้อันหนึ่ง อีกสองอัน two อึส อึสะ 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว ดึ๊บ ดึ๊บ เฮ้ย ดึ๊บ ดึ๊บดึ๊บ เรียบร้อยฮะแล้วก็ ทำไว้แค่นี้ก่อนนะแล้วค่อยมาตกแต่งต่ออ้าว โตไวดีแฮะ ใช้ได้ใช้ได้ วันนี้เราไปเนเธอร์ดีไหม ไปเลยไหมล่ะ แต่อุปกรณ์โคตรครบเลยฮะ แต่เราตีซอมบี้นะเราถือว่าเราโหดเลยนะ ถ้าเราตีไม่ได้ แต่ที่สำคัญเราจะไปตีตรงไหนล่ะฮะ เราตีแล้วมันถ้ามันเด้งกลับมาแล้วมันกลับมาหาเราอีกทีหนึ่ง เราเนี่ยแย่เลยนะฮะ ทำไงดีอะ ก็ไม่รู้สินะช่างมันเถอะ ดึบ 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 โอ้ย ปลูกงี้แม่งติดกันไปเถอะ ไม่ต้องเรื่องมากนะ เอาไงเอากันนะ มีเท่าไรปลูกเท่านั้น ปลูกไปก่อนนะ ชีวิตเราวันๆนะ ตัดทีละต้น แล้วก็งอกตามมาทีละต้นนะ ตามที่ไปเธอตรงนี้ ดีไหม หลังต้นไม้เนี่ย คงจะดีมั้ง เนาะ นี่ นี่ นี่นะ นี่ เรียบร้อยอะ ต้นไม้ลวกเก็บ ตัดเดี๋ยวเอาไปทิ้งอะ เอา ต้นมันยังไม่หมดเลยนะ เฮ้ยมันจะเยอะไปแล้วนะ ตอนนี้รู้สึกว่าดินสำคัญสำคัญนะ มันใช้ไม้พันอะไรวะ ปุ๋ยตาอะไรปุ๋ยซีเหรอ ไม่ มันออกลำต้นได้ใหญ่ยัง เอ้ยไม่ใช่ลำต้นเยอะจัง อุ้ยตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ เอ้ยติดเหรอ ติดอะไรวะอ้าวมืดแล้วงามไส้ เราก็ต้อง ปะทะกับพวกซอมบี้แล้วนะฮะ ไม่มีอะไรนอกจากซอมบี้แล้วตอนนี้ ซอมบี้ขาโจ โหดร้ายเหมือนเดิมอะ อึ๊บ เราก็ได้ทำการ กันเสร็จเรียบร้อยแล้วลงล่างอะ ไปด้วยแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้บล็อกดีสำคัญมากมาก เพราะเราโอ้ย อาหาร เก็บ ของดีมีครั้งเดียวนะ เราก็ต้องปลูกนี้ไว้ sugar cane ใช่ไหมฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเผื่อมีซอมบี้อะ เตรียมดาบไว้ก่อนกับชุดเกราะ เราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา ใช่ไหมชาวไทย เกี่ยวอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว ขอคุยกันเถอะนะ เดี๋ยวเพิ่งมาแล้วตอนเนี้ย ขอคุยอีกนิดนึง มาตะเกียบเนี่ยสี่ มันนั่งค้างเข้าไปสอง ขุดไป4อัน บล็อกเราไม่ต้องเตรียมไปเยอะฮะ แบบเราไป เร็วกว่าเขาเลยเนี่ยที่จริง เขาก็จะไปกัน นานๆทำไมเรารีบไปจัง อ้าว เติมมาอีกบล็อกหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว โอ้ย เสียงน้องค่อนข้างจะดังนะไม่ค่อนข้างละดังเลยฮะ แม่ อยู่แค่นี้แม่งคุยกันไป10ชาติเลย อึ๊บ แล้ว หนึ่งสอง เอาบล็อกไม้ดีกว่า แล้วก็ขึ้นมัน หนึ่งเอ้ยเดี๋ยว หนึ่งสอง สอง สาม ใช่หรือเปล่าวะสามวะ กูก็จำไม่ได้เนี่ย หนึ่งสอง สามเฮ้ยอย่า คงใช่แล้วพอดีเลย แต่ ลดนิดนึงนะ เอ้ยอย่า เก็บมา โอ้ยเสียงเด็กที่บ้านดังมาก คอยด้วยนะ มันก็ไม่รู้จะห้ามยังไงอะ ก็คือมัน แม่ เขาเข้าใจว่าคนมีน้องนะฮะผู้หญิงซะด้วยพูดมากอีก อ่านไง สาม หญิงสองด้วย ทำไมกูไม่ได้ผู้ชายวะ โอ้ อยากได้ เราก็ต้องทำไฟแชทเนาะ แสดง เราได้มาแล้ว รออะไรนะฮะ ไฟแชทต้องใช้อะไรบ้างนะ ไฟแชทอยู่ไหนวะ ไฟแชท ไฟแชทอยู่ตรงไหนอะ อ๋อนี่โอ้เนาะ หือ ต้อง มันไม่มีอะ ไอ้นั่นน่ะมันไปอยู่ไหนอะ เราจะไปหาไหนนะ ไม่ไปหาจากไหนแล้วฮะ งานนี้งงอะ เอ้ย เดี๋ยววันนี้จะสร้างประตูไว้ก่อนเฉยๆมันไม่เท่เลย จืด ลองเดินไปทางโน้นเผื่อจะมี โอ้ย เสียงดังโว้ย แมงมุมอยากนะ แมงมุมก็ทั้งหลังเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ ไป go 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 ถึงแล้วนะฮะ เราทำอะไรเนี่ยตัดนี่ไปก่อนแล้วกัน ไม่มีนะฮะ เราทำไงดีฮะ เราจะไปหา ฟินเปล่าวะฟินหรืออะไรนะ น่าจะฟินบ้างที่เราขาดเนี่ย ผมก็ลืมไปนะว่า ใช้อะไรนะโคว่าที่ทำ นั่นแหละคงใช่แหละ ก็ลืมไปเลยเฮ้ยโอ้ไม่ ก็ part นี้ก็จบกันเท่านี้แล้วแค่20 นาทีก็พอแล้ว เนาะ ของทุกอุ้ยแอปเปิล ชุดเกาะชุดกงชุดเกาะฮะ หายมาแล้วฮะ ก็ใครที่อยู่ชื่นชอบ อะไรก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ Channel ด้วยนะฮะแล้วกูลงมาทำไมวะเนี่ย แม่นเลย กูลงมาทำไมเนี่ย ดีนะที่สร้างนี่ไว้ งั้นก็ตายแล้วเนี่ย เนาะ ก็ขอลาเท่านี้แล้ว ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ Channel ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ ไม่ใช่มาด่ากันนะ โอ้เนาะ ก็ บายแล้วฮะ